เอาล่ะ สวัสดีครับผม คุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับ และตอนนี้คุณอยู่กับเกม Hero of New Earth นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ที่เราจะมานะฮะ เราไม่ได้จะมาเล่นเกมกันนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้แน่นอนกันดีแล้วว่านะครับ Hero of New Earth เนี่ยจะปิดเซิร์ฟเวอร์ปิดตัวลงนะครับ ในวันที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้นะของเดือนสิงหานั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ก่อนปิดตัวนะครับก็จะมีกิจกรรมส่งท้ายให้เราไปเข้าไปทำนะฮะเข้าไปรำลึกถึงนะครับผมเกมที่เปิดมายาวนานกว่า 10 ปี นะผมก็เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดช่วงแรกๆเลยนะครับนะมีฮีโร่อยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ สมัยนั้น มีน้อยมากๆเลยนะ ก็นะครับเราก็จะมีกิจกรรมส่งท้ายนะในการที่จะเข้าไปซื้อนะครับฮีโร่ขนาดตัวถูกๆนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่ม Plinko กันนะครับผมนะครับก็ใช้แค่1ตัวนะครับผมไปสุ่มเลยนะขี้เกียจผู้คุยผู้ว่าทำเพลงนะครับ เราจะหา AVATAR กันนั่นเองจะหา AVATAR ได้ตั๋วโอเค เราจะไปสุ่มกันอีกที นะฮะเราจะตัดช็อตไฮไลท์ว่าผมได้ AVATAR ตัวไหนบ้างนะง่ายๆเลยไม่ต้องเสียเวลาพูดคุยกันแล้วนะไปดู ตัวแรกได้ตัวอะไรวะ อะไร Pusher Panda นะครับของ Panda เมาเนียมนั่นเองนะคลิปนี้ผมอัด1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า1ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ AVATAR กี่ตัวนะครับ โอเคไป run ตัวที่2เลยเดี๋ยวเราตัดไฮไลท์นะฮะได้ตรงได้ตัวเราจะไม่นับนะฮะ มาดูตัวที่2มา กล่องสีทองแดงอะไรเนี่ย Incentirus Berserker นะครับโอ้โหโคตรเฟี้ยว ก็ใช้ได้อยู่ นะฮะถือว่าโอเคนะครับผมตั๋ว 4,000 กว่า ถ้าผมจะไม่ผิดว่าตอนจบคลิปผมมีตั๋วเป็นหมื่นนะโอเคตัวที่3ไป กล่องเงินว่ะ เฮ้ยอะไรอะไฮกันฟินนะครับโอ้โหฮีโร่ที่ผมเล่นโคตรจะบ่อยแล้วเล่นจนกรอบทองอะ ในมิดวอลนี่แบนมันตลอดเลยไปตัวที่4เลย ผมตัดช็อตมาเลยนะครับง่ายๆเลยฟึบลงมาฮึบ เอ้ยดู เฮ้ยกล่องสีทองแดงลีฟเลวานอนั่นเองเหมือนตอนนี้คล้ายๆจะมีแล้วนะ มันอาจจะดูน่าเกลียดไปหน่อยนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ตอนที่มันปะทะนี่อย่างสวยเลยจริงๆไป ลุยกันยาวๆนะครับ อีกตัวนึงกล่องทองแดงอย่างเงี้ย ไม่ลงกล่องเพชรบ้างวะ อะไรอะไอ้อะไรอะสฟิงค์นะครับผมน่าจะเป็นตัวดากอนิสหรือมังกรเรานั่นเองนะครับโห มาในยุคของอีทีมอียิปต์นะเป็นฟาโรห์กันหน่อย ไปเพชรไปเพชรไปเพชร <laughs> ทองแดง ของขวานเลย เป็น อะไรเนี่ยคัมซินฮัสแซนเวดนั่นเองนะ ฮีโร่ที่ปล่อยสายมาก่อนนี่ง่อยมากเดี๋ยวนี้โคตรเก่งเลยนะครับผมโอเค หวังว่าจะลง ไม่ลงตัวนะเอ้ยลงกล่องทอง สวย ได้อะไรเนี่ยไอ้เบิร์นฮิลนะครับผมเป็นชื่อของวาคิลี่นะที่อยู่บนวังวาฮันล่านะครับ ที่มีโอดินและทอจริงๆนะเป็นชื่อของวาคิลี่จริงๆนะครับบุญฮิลนั่นเอง ดูสิ กล่องทองแดงแล้ว อันเนี้ย Ascension Magmus โอ้เหมือนมันมาจากต่างมิติเลยว่ะแต่สวยนะชอบนะหวังว่าจะลงกล่องทองอีกนะสวยต้องงี้ กล่องทองเปิดมา ฟึบ คือฮูมิตี้นะครับน่าจะเป็นมาริเคนนั่นเองนะ ตรงนี้มันมาริเคนโหดมากแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมานี่ไม่มีใครเอามันลงแน่นอนนะครับผมในตัวนี้ เก่งมาพอกับเรวนนอพีเดเตอร์เลยนะครับ ปึ๊บโอเคกล่องทองแดงก็ได้เอา เปิดมาเป็น Leaf Predator นะครับอยู่ type เดียวกับเป็นซีรีส์เดียวกับ Leaf Lebanon แล้วก็มี Leaf Devourer นะผมจะไม่ผิดนะครับ ผมมีอยู่3ตัวนั่นเองนะ AVATAR พวกนี้ตัวนึงทองแดง <laughs> ทองแดงอีกแล้ว ไรออนแดน ดิไซเคิลนะฮะโคราเต็ดดิไซเคิลนะฮะพ่อหนุ่มช็อตไฟฟ้านั่นเอง นะไอตัวที่มีทั้งเป็นทั้งได้ทั้ง carry ทั้งตัวแท้งเลยนะครับทองแดงอีกอะ มาดูซิ เป็น Shadow Killer เป็นเฟลดนั่นเองนะครับอ๋อเป็นผู้เป็นคนบ้านนะครับเฟลดนี่เป็นผู้หญิงนะ เซ็กซี่นะฮะเมื่อก่อนก็ตัวบางๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำมาให้เซ็กซี่ขึ้นนี่ทองแดงอีกแล้ว มา Passion Hunter นะครับเป็นตัว Blood Hunter นั่นเองตัวนี้นี่ เอาไว้ Blood Hunter นะฮะไล่ล่าหิวกระหายเลือดนะครับไป เอ้ยกล่องเพชรว่าทองแดงสังขวาน เปิดมาเป็นอะไร Essential Sorcerer นะครับผมอยู่ในซีรีส์เดียวกับแม็กมัดนะฮะมัดรวมกันมาอยู่ใน เจ้าตัว Plinko นั่นเองนะครับเพราะว่ายังไงก็จะปิดเกมแล้วก็แจกให้หมดเลยแล้วกันนะ เอ้ยกล่องทองอีกแล้วสวย ตัวอะไรวะ เปิดมาเป็น อะไรอะ Panda Soul นะครับผมนะเป็น AVATAR ของ Y Soul คนเลี้ยงหมีนะครับฟาร์มทั้งเกมฟาร์มเข้าไปเถอะกว่าแม่งจะเกิดนู่นครับบ้านบาแหลกแตกไปละเป็นกล่องเงินนะคราวนี้ อารูน่าเลสฮิลดิ้งฮูดนะฮะหนูน้อยหมวกแดงอารูน่านั่นเองว้าวจะมีเจ้าหมาป่าไหมเนี่ย มีหมาป่า มาตามกินหรือเปล่านะฮะ เอ้ยอ๋อกล่องเงินอีกแล้วสวย โอเค Gamer Blade นะครับผมฮีโร่ของ Shadow Blade นั่นเองอ๋ออยู่ในซีรีส์8บิตนะครับมีหลายตัวเลย โอเคมา เป็นกล่องอะไรกล่องเงินไหม <laughs> ไม่น่ารอดทองแดง เปิดมาเป็น อะไรเวนดิโก้นะฮะน่าจะเป็นของ Voodoo Jester หรือตัวอะไรสักตัวฮะเป็นตัวอินนะฮะ เจ้าเวนดิโก้นี่เป็นตำนานที่มีอยู่จริงนะฮะของชาวน่าเป็นแคนาดานะถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน กล่องเงินอีกแล้วมาสวย เปิดมาเป็น อาซูรี่ดากอนฮะน่าจะเป็น AVATAR ของแซฟไฟนั่นเองนะครับผมเจ้ากวางน้อยไปพิทักษ์อัญมณีนะครับโอเคจับไปเลยยาวๆเลยนะครับ เฮ้ยกล่องทองแดง <laughs> เปิดมาเป็น อะไรเนี่ย ตุตานคาเมนเม็กซ์เบนนะครับผมถ้าเกิดลักษณะการยืนอย่างนี้นะครับไม่ลืมเรือเลยนะครับผมฮีโร่ที่ ทำประโยชน์ไม่ค่อยจะได้นะไปเก่งท้ายเกมแต่ว่าบาแดกกระจุยไปหมดแล้วนะ เน้นฟาร์มเดียวตัวนั้นPixel Keeper นะครับอยู่ในซีรีส์8บิต โอเคเช่นเดียวกับ Gamer Blade นะครับของ Shadow Blade เมื่อกี้ <coughs> มาดูซิตัวต่อไป โอ้โหเพื่อนไป เพชรไป <laughs> ทองแดง เปิดมาเป็นตัว อะไรอ่ะ ทิสตานะครับผมอวตารสเกลเป็นผู้บัญชาการทหารนั่นเองแม่ เมื่อก่อนช่วงแรกๆนี่ตัวนี้มีขายนะครับผมนะคุณหลายๆคนชอบซื้อเล่นนะ เปิดมาเป็นปุ๊บอะไรอ่ะ เทมเพลแรนนะครับผมของไมเซเนอร์945นะครับเจ้าคนคุกเหมือนเทวดาล่ามปีกไว้เลย จะไปกันยาวๆปึ๊บ โอเคกล่องทองไปกล่องทองไปเพื่อนสวย เปิดมาเป็น ปึ๊บ อะไรเนี่ยเซนไฟ The Dark Eve นะครับผมน่าจะเป็นของ Swift Blade นะตัวนี้นะมีดาบคู่นะครับ โอเคหล่อเท่เฟี้ยวมากเลยเพื่อน ผมไม่เคยเติมเงินซื้ออวตารนะเกมนี้ผมเน้น Plinko เปิดสุ่มอะไรได้อย่างเดียวนะ รู้ว่าแจกอะไรเนี่ย <coughs> The Scouter นะครับผม Puppet Master นั่นเองฮีโร่ตัวนี้นะครับผมนะเชิดหุ่นเก่งนะครับ ถ้าสาวติดขี้กระจุยกระจายนะถ้าเกิดขึ้นมานี่ก็โหดจัดเลย ไปที่กล่องทองแดงเหมือนเดิม เปิดมาเป็น ซาเวียเอ้าอ่านไม่ทันอีกเวนเอ้ยรีบกดไปไหนล่ะ ไอ้ห้องนี่ โอเคไป กันยาวที่กล่องเพชรเฮ้ยกล่องเงินว่ะโอเคคิดว่าทองแดง จัดไปเป็นวอโตมาริเคนนะครับนี่ ฮีโร่นะครับที่ว่าเก่งถ้ามี skill ดูดเลือดมี skill ฟาร์มพร้อมนะอยู่ในตัวเดียวเลย เปิดมาเป็นอะไรอะ P800 นะครับน่าจะเป็น Pebble นั่นเองนะครับตัวเบลเลอร์เลยนะ P800 นี่น่าจะมาจาก ภาพยนตร์ Terminator คนเหล็ก <coughs> ตัวนี้เป็น สงกรานต์บริสนะแม่สาวเซ็กซี่นะแม่สาวแมวเซ็กซี่นะครับ บิดนี่ไม่ค่อยมีใครเล่นและเล่นน้อยมากเลยจริงๆนะ มันแบบยังไงอะ ผมก็เคยเล่นแต่มันเล่นไม่โหดนะฮะ ตัวนี้เป็นบัตรเฟรนนะฮะถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะ skin ของบัตรฮันเตอร์นั่นเองนะครับผม carry ที่ไล่ล่า solo queue ได้เมามันมากๆตัวหนึ่งนะครับ กองเงินสวยยอดเยี่ยมเพื่อน เปิดมาเป็นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมันชื่อแต่ว่าเดียมินเนตนะครับผมน่าเป็นอวตารของเปเปอร์เมกาเดดบูนนะต้องมีสักตัวแหละวะ <laughs> ไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกได้นะครับ นี่คือฮอนทัวร์คุณโทรฟอร์มนะครับโหเป็นช้างไทยสง่างามนะครับแม่งโหดจัดไอตัวหานี่นะครับเป็นทั้งแท้งทั้ง carry ได้ในเวลาเดียวกันเลย ไปที่กล่อง ทองแดงอีกแล้วนะครับ ต่อมาเป็น Uncle Sam Engineer นะครับผมลุงแซมอเมริกานะครับในอวตารของ Engineer ไปกันต่อยาวๆนะฮะ <coughs> ราตรียังอีกแสงไกลนะครับผม ดูสิอึ๊บอึ๊บ ลงมาที่กล่องทองแดงนะครับ เปิดมาเป็น Exomonad นะครับผมแม่ Exomonad เนี่ยเคแม่งเดี๋ยวเจอ BTS Aruna นะครับ <laughs> เป็นวงดนตรีเกาหลีนะฮะมันเป็นบอยแบนด์นั่นเอง มาตกกล่องเพชรบ้างได้ไหมวะ โอ้ทองแดงอีกอะ ดูซิ เป็นเดียกลาเดียนกินิสิตนั่นเองนะครับเนี่ยเป็นแม่สาวสุดเซ็กซี่ในชุดสีแดงจัดไป โอ้โหดูตัวผม 6,700นะฮะมีเยอะกล่องเงิน เป็น อาเซรัมอาร์เมอร์ โมเรียนแล้วกันนะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ไม่รู้นะว่ามันเป็นใครหรือว่าเป็น support นะครับมันเน้นป่วนมากกว่าส่วนมากนะตัวนี้ สับไปที่กล่องเงินอีกหนึ่งที เป็นโซชิลเลอร์นะครับผมโซชิลเลอร์นี่ อ๋อน่าจะเขาน่าเป็นตัวอวตารของโซซิลเลอร์นะแต่มันสวยจัดเลยเป็นเจ้าหญิงหิมะนั่นเองนะครับ ตำนานความเชื่อของญี่ปุ่น มาที่กล่องเพชรปะ <laughs> ทองแดง เอาได้ทองแดงทองแดง เป็นไซเบอร์สตีลกินแนกนะครับแหมหน้าตาคล้ายเวนอมเลยนะคล้ายเจ้าตัวเวนอมในภาพยนตร์ของมาเวลเลยนะฮะ โอเคกล่องทองจัดไป ผมมาเป็นอ๋ออะไรเนี่ยไกอานะครับผมนะพระแม่แห่งพื้นปัตตภีในตำนานเทพ ปกรณามกรีซนะครับ ไกอาเนาะ แต่มันเป็นของอวตารน่าเป็นของเจ้าตัวนะเอ็มพานั่นเองนะ ที่ว่าเกาะหลังได้นะฮะ กล่องเงินเปิดมาเป็นProfessor Repulsor นะครับอวตารของดร. Repulsor นั่นเองนะ ตัวป่วนมาป่วนจัดๆเลยนะมัน mana max เต็มหลอดเมื่อไหร่นี่ก็ความซวยของฮีโร่ตัวอื่นเลยนะครับ ต่อมาเป็น The Winter Soul Silver นะครับผมแม่ หน้าหนาวนั่นเองนะฮะหนาวเหน็บเหลือเกินนะครับช่วงนี้จัดไป อึบอึบลงไปที่ กล่องทองแดงอีกแล้ว เปิดมาเป็น Invader d e m p l i a นะฮะเป็นสายกันดั้มนะใครชอบกันดั้มหรือแนวหุ่นยนต์ robot นะฮะ ไปหาเก็บไปหาหยอดกันได้นะครับหยอดได้ทั้งวันเลยนะครับอย่างนี้ เก็บเอาได้ครบทุกตัวครับ <coughs> จัดมาเป็น ฮึบ อ๋อซานชิสวิปเบลดนี่เป็นร่างแรกๆเลยนะของสวิปเบลดนะครับจะมีร่างที่ว่าใส่หมวกแล้วก็ถือดาบมือเดียวนะไอ้นั่นเท่จัดนะ ผมเคยมีอยู่นะ จัดมาเป็นกล่องเงิน ปึ๊บเป็นวายนะครับดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเจ้าตัวเมกเบลดนั่นเองนะถือกระบองคู่อย่างงี้ <coughs> ค่อยๆไปเพื่อน กล่องทองกล่องทองก็ได้มาอย่าตัวก็ทำ เป็นเปิดมาเป็นKing Knight Slayer นั่นเองนะครับผมเจ้ามังกรนะอัศวินนักล่านะครับนี่ชื่อโคตรเท่ตัวผมจะข้ามไป 7,000 แล้วนะ โอเคกล่องเงินเปิดมาเป็น มัชฉะเมอร์เมดนะครับ ตัวอะไรวะ ตัวไอตัวซิเทอร์เหรอ หรือว่าตัวอะไร โอเคไป ไปเพื่อไปกล่องเพชรไป สวยกล่อง เฮ้ย กล่องทองก็ได้วะ สวย เปิดมาเป็น ฮึบ อะไรเนี่ย คอสมนาวบับเบิลนะครับผมเจ้าเต่าอวกาศนั่นเองนะ โอ้โห เป็น AVATAR ตัวแรกๆเลยพร้อมกับนินจาเต่านะฮะ ขายพร้อมมาเลยนะ มาแล้วเว้ยกล่องเพชรบ้างเฮ้ย ทองแดงอีกแล้ว เปิดมา ฮึบอะไรเนี่ยลายวิวนะฮะ มันชื่ออะไรวะโลนินวิวนะครับผม โลนินวิวนะครับ เป็น AVATAR ของเจ้าโกลเด้นวิวตัวมาใหม่นั่นเอง ผมเล่นแล้วแม่งโคตรจะเปาะเลยไอตัวนั้นแม่งตายโคตรง่ายนะฮะ <coughs> นี่คือ Leaf Hunter Calamity นะครับ อยู่ในซีรีส์ Leaf นะครับ อย่างพวก PD Levanor Devoler นะครับ สวยงามเหมือนผสมกับเอเลี่ยน เหมือน <laughs> คนผสมกับเอเลี่ยนอ่ะ จัดไปนะฮะ กล่องฮิวกล่องเพชรสังขวานเลย ตัวเป็นเฮลนั่นเอง โอ้โห ตัวอะไรวะ ถือกระบองขนาดนี้น่าจะเป็น บูดูเจสเตอร์เปล่า หรือว่าเจ้าตัว Demonic Shaman นะฮะ ต้องมีสักตัวแหละวะ นะครับ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่ง หมอผีนะครับ Puppet Master Series ของผีไทยนั่นเองนะฮะ จะมีกระสือกระหัง ผีเปรต หมอผี แล้วก็มีอะไรอีกวะจำไม่ได้แล้วฮะ มีปอบหยิบ <laughs> ใช่เปล่าจำไม่ได้ มีแม่นาคมีแม่นาคนะฮะ เป็นนินจานั่นเอง มวยไทเกอร์โมเนียมนี่เค AVATAR ที่เมื่อก่อนทุกคนน่าแทบจะต้องมีนะฮะ ไล่ตามหาเล่น ไล่ตามหาไล่เติมกันให้ควักเลยนะครับร่างนี้โคตรเท่ มีการออกลีลาแม่ไม้มวยไทย โอ้โหได้ โอ้โหกูได้ตั๋ว กูเชื่อเลย60 ตั๋วนะฮะ ตั๋วไป 7,000 จะ 8,000 แล้ว กลับไปที่กล่องทอง กล่องเพชรก็ได้ไม่โอ้โทษทองแดง เพนติเนียนรอสโตนฮีโร่สตันนะฮะ ที่ไม่ค่อยมีใครชอบเล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะควบคุมทิศทางยากไปหน่อย กล่องทองแดงอีกแล้ว อะไรอะเมสฮันเตอร์นะครับ ของบัสแวกนั่นเอง เจ้าคนป่าเถื่อนนะครับผม บัสแวกแปลว่าคนป่าคนเถื่อนนะครับ จัดไปอีกทีนึง ไซเบอร์วันจ้านะฮะ ดูจากทรงน่าจะเป็นอะไรอะ เมกเบน เดอะดาร์กเลดี้ฮะโอเค ดูน่าจะเป็นเดอะดาร์กเลดี้มากกว่านะ ไปกันที่กล่องเพชร ทองแดง มาได้ Greenwood Ram นะฮะ เป็นของ Pandemonium นะ จริงๆ เจ้าตัวแรมนี่เป็นอสูรกายของทางฝั่งตะวันตกนะครับ ตัวเป็นคนหัวเป็นแพะนะครับ ไม่ใช่ซาตานนะ มันเป็นอสูรกายอีกจำพวกนะครับผม โอเค จัดไป ฮึบ ทองแดงกันอีกแล้ว ได้ตัว แม็กซ์มูดนะครับ เจ้ากระทิงไฟนั่นเอง โอ้โหโคตรเฟี้ยว เมื่อก่อนใครมีก็เท่นะ วิ่งควบเป็นมีสี่ขาวิ่งได้โคตรเท่ จัดไปที่กล่องเพชร ขอสักทีไอ้กล่องเพชรอะ กล่องเงินอีกแล้ว โอเคก็ยังดี ยูโรป้านะครับผมดูเหมือนจะเป็นเจ้าตัวที่เล่นพินนะฮะแรปโซดี้นั่นเองนะ อ๋อเล่นพินแรปโซดี้นะครับ ตัวสารพัดประโยชน์เลยในตัว support ตอนนี้นะครับ ใครเล่นเป็นนี่ฮิวเพื่อนกระจุยกระจายหมดอะ กล่องทองแดง เปิดมาเป็น สงกรานต์ ฮิสเทียนะครับผม ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวอะไรอะทาร์ลอตนะฮะแรปโซดี้ก็มีสิทธิ์แล้วกันเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้ <coughs> กล่องเพชรปะ ต้องงี้ดิวะน้องชายต่อไป POG นิมโคล่าตัวเฮียอะไรเนี่ย กูไม่อยากได้ มึงดูสภาพตัวมันดิ โคตรโคตรจะง่อย ดูกันเพลินๆเลยนะครับผม ปึ๊บ จับไปกล่องเพชรอีกสักที ทองแดง เปิดมาเป็นตัวโกไลลอสโตนนั่นเองนะฮะ โอเค เอาไว้เช็ค โอเค เอาไว้เช็คลายนะครับ เอาไว้เช็คลายกองหลังล้ำหน้านะฮะลอสโตนก็เฟี้ยวอยู่นะ มีคริสเตียโนโรนัลโด มีเมสซี่นะฮะ มีนอยเออร์ด้วย ของทองจัดไป ที่ รูเทียนวาลอดฟินนะครับฟินนี่มีเป็นสิบสิบล่านะครับ ฟินนะ มีตัวอะไรที่มีฟิน มีเดโวนะฮะ โอ้โห อวตารโคตรจะเยอะ ไปที่กล่องทองอีกสักทีเพื่อนย้ำ <coughs> เปิดมาเป็น อะไรเนี่ย เมชาอาร์ทิเซียนั่นเอง แม่งร่างโคตรสวยนะครับ ฟุ้งฟิ้งมาก มึงออก skill นี่แสบตาทั้ง map อะ ทองแดงจัดไป ที่สงกรานต์บอมบิเดียนั่นเอง โอ้โห จาก <coughs> หยิบระเบิดเป็นหยิบลูกโป่งน้ำนะ ไปปาใส่คนอื่น นี่แล้วคนอื่นจะตายไหมล่ะเพื่อน ไป ฮึบ <coughs> โอเค กล่องเงิน ได้เป็น Golden Pebble กูมีแล้ว ไอ้ร่างเนี้ย <coughs> กูเคยมีแล้วเพื่อน <coughs> Golden Pebble นะฮะ ตัวนี้เป็น อะไรเนี่ย มิสฟิปเดดบูดนิดเคน่ารักเป็นเจ้าตุ๊กตาน้อยนะครับ โอเค จับไปยาวๆ ต่อกันเลยนะครับ ไปที่กล่องทองปะ สวยย้ำทองสวยนั่นแหละ ไป <coughs> ตัวตกตัว25ตัว บัดซบเอ้ย ขอทองสักทีนั่นแหละ <coughs> มา ฮึบเจเนอเรลนะครับผมเอาเป็นอวตารของแรลลี่นะครับเป็นร่างหญิงสาว เป็นผู้นำทัพนั่นเอง จะไปที่กล่องเพชรปะ กล่องทองแดง <laughs> ไม่เลยไปหน่อยอะ เป็นไฟสตอมนะครับผมเจ้าซับไฟหนึ่งเจ้านกฮูกนั่นนะฮะ เป็นตัวแท้งนะครับ ที่ว่าอยู่ในช่องของ carry นะ เอเวน โอเค จัดไปอีกตัว Jurassic Warden เจ้าทีเล็กผู้พิทักษ์นั่นเหรอ โอเค มา จะไปอีกสักกล่องเพชรอีกสักกล่องปะเฮ้ยทองแดง ก็ได้วะ เป็นซาเวสเมดโคโนตนะฮะ ฮีโร่ที่โคตรโหดตัวหนึ่งนะถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมานะครับได้กินขนมได้เลยนะ นิ่มเลยจัดไป อึ๊บ นี่จับไปอีกทีนึงเป็นเจ้าตัวสงกรานโนแมนเนี่ยแม่สาวเซ็กซี่ ถือแท่งของ ถือแท่งไอติมแตงโมนะครับไปไล่สับชาวบ้าน ก็ถือว่าได้อยู่นะ ของเพชร สวยเพื่อนตรงนี้เปิดมาเป็น อะไรอะเบดออฟโซเจลาไซนะฮะก็โอเคอยู่นะสวยสวยสวยถือว่าสวยอยู่นะเป็นฮีโร่ที่สวยอยู่นะ กล่องเพชรอีกสักทีไป เพชรดิ สุดยอดโอ้เปิดมา เป็น POG ซัฟไฟกูไม่เอาไอ้เหี้ยมึงมาตีมเดียวกับนิมโฟล่าหรือไอ้หอก เอาตัวโหดๆดิ จับเพชรอีกสักทีไปซ้ายซ้ายมาละนั่นแหละ <laughs> ทองแดง มึงดูสภาพกูดิเป็นตัว เจียงชี่เดโวโหมัน ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่อะ สับไปยาวๆ ไปที่ทองแดงย้ำทองแดงอย่างเงี้ย เป็นตัว Hunter Buswag นะครับโอ้เป็นฮีโร่โคตรเท่ตัวแรกๆนะของ AVATAR Buswag นะ เฟี้ยวจัดอะนะครับผมใครมีนี่มาก่อนโหดมากนะครับ ไม่ครับปรับให้มันไอ้นี่ลงหน่อย อะไร อันเทอร์เหรอนะฮะเบฮิมัสนะครับนี่ เป็นเจ้าตัวปีศาจที่มีอยู่ในตำนานนะครับของ นะครับผมของฝั่งตะวันตกนั่นเอง ไอ้ฝั่งตะวันออกดิ <laughs> Birthday Basher ถ้า Predator นะครับตัวนี้ชัดเจนเลยเห็น เงาที่มือก็รู้เลยครับว่ามันคือเจ้าหมีตัวนั้นเอง เจ้าหมีน้อยไปทองแดงอีกแล้วจะไปที่ด็อกเตอร์ เฟกแครกเกอร์ไฟแคคเลอร์นะฮะเป็นอวตารของด็อกเตอร์รีพาวเซอร์นั่นเอง แม่มากันบ่อยเว้ยพวกนี้เว้ยผมมีอวตารเต็มแล้วมั้งเนี่ย ไปที่เพชรโอ้โหสวย เปิดมาเป็นอะไรอะ เทงชีนะครับได้เป็นอวตารของเจ้าตัวไอ้นี่นะไอ้อะไรนะโซโลมอนนะ เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะแต่ว่าถามว่ามันโหดไหมมันก็กลางๆมันก็ไม่ได้เก่งมากอ่ะ ผมไม่ค่อยนิยมนะครับโหทองแดงมา ไปที่อีคลิปนะครับมูนควีนนี่ร่างแบบโคตรจะแพงสมัยก่อนฮะ มูนควีนร่างนี้ใครมีนี่บินแบบสวยๆโชว์ใน map เลยนะ บินแบบสวยๆโชว์ใน map ได้เลยนะไป จับไปที่ทองแดงสวย เอาละเป็นเอเลี่ยนแอนโดเมดานะครับโอ้โหหางอย่างยาวเลยนะ หางตรงหัวมันอะ โอเคไปที่ทองแดงอีกหนึ่งที โยไค อารักหน้าแม่สาวน่ารักนะครับโยไคแปลว่าภูตผีนะครับตามภาษาญี่ปุ่นนะ <laughs> จำได้บางคำนะครับบางคำก็จำไม่ได้แล้วไปที่ไหนย้ำไปที่ทองแดงอีกแล้ว ไซอะไรอะไซเบเรียนฮัสกี้ตัวอะไรตัวแฟโรเหรอก็น่ารักอยู่นะ เป็นหมาในชุดไซบอร์กนะครับเป็นหมาไซบีเรียนในชุดไซบอร์กนะก็น่ารักอยู่ ไอ้ที่เงิน ยังพอชื่นใจหน่อย เป็น ฮังเจเบลฮังจีแบนนะครับโนแมนนั่นเองนะ โอ้ยเมื่อก่อนนี่โหดมากไอ เพลงดาบรองนภานะครับ นะเล่นกับเจ้าตัวสวิฟเบดนี่แม่งเลยมันจริงนะครับไล่สับกันนัว เปิดที่ทองแดงมา เป็น game master นะครับผมไอ้นี่เป็น Puppet Master นะ ในซีรีส์8บิตนั่นเองมีวางจำหน่ายในฮอนฮะซึ่งปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าวางจำหน่ายหรือเปล่านะครับ ลองหาซื้อหาเก็บกันได้นะ จัดไปที่ทองแดงอีกแล้ว เป็นเจ้าตัวเซนอะไรอะเซน Sentinel Rebel นะครับดูทรงน่าจะเป็นสเกลนั่นเองนะตัวนี้ก็โหดอยู่นะ คือว่าเป็นเจ้าตัวโจรสลัดนั่นเองนะสเกลก็เก่งมากนะฮะ ถ้าเกิดเล่นตัวเกมเกิดก็คือเกิดทั้งเกมนะถ้าเกิดเล่นไม่เกิดก็คือวิ่งล่องหนไอ้ทั้งเกมนะ อีกทีนึงเป็นเจ้าตัวอะไรอะเดสแม็กนะครับน่าจะเป็น อามาดอนนะไม่ก็เจ้าตัวคลาเคนนั่นเองมาอีกสักตัวแล้วกัน นานแล้วล่ะไปที่อะไรไปที่กองท้องสวย เป็นอะไรเนี่ย ว้าว IXR9 The Cyber Scout นะครับแม่งโคตรแจมโอเค เราดูสักอันแล้วกันนะยาวๆไปเลย ปึ๊บ เยี่ยมไปที่เพชร โอ้โหอันสุดท้าย ไปที่25ตัวนะครับ เอาอะไรนะก็การสุ่ม Plinko ผมก็จะมีราวประมาณนี้แล้วกันนะครับผมน่าเป็นการรำลึกนะเกม Hero of New Earth ที่เราเล่นกันมาเกมใน MOBA นะครับ นะถ้าเกิดเห็นว่าชอบนะครับก็สามารถเข้าไปกดกันได้นะครับตอนนี้ยังสามารถเปิดให้กดได้อยู่นะ ใน Hero of New Earth นะครับจนถึงวันที่เท่าไหร่วะเดือนกุมภาพันธ์เขาจะปิด store ในการรับเติมเงินการซื้อขายต่างๆนะครับผม เอาแหละนะถ้าเกิดเห็นว่าชอบก็ อย่าลืมนะครับผม เข้าไปกดเข้าไปเล่นร่วมกิจกรรมได้เกมจะปิดแล้วโว้ย <laughs> เอาไปเล่นแก้เซ็งแก้เบื่อนะฮะเวลาว่างๆนะครับ จัดไป New Patch นะฮะ 4.9 นะ ใครชอบก็เข้าไปเล่นนะฮะสนุกอยู่นะแต่ว่าฮีโร่บางตัวก็ไม่ค่อยสมดุลได้เท่าไหร่ว่ะ แล้วก็ต้องจัดนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ด้วยเดี๋ยวคราวต่อไปเราจะมาทำอะไรกันฮะเราจะมาดูกันนั่นเองนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ